ชมนกครับ นกต่อครับ ทั้งคู่เลยนะครับ ชมนะครับ ชอบลีลาตัวไหน อันนี้นกต่อ อายุสามปี นะครับ เซียนชอบตัวไหน เม้นมานะครับ ทางทีมงานจะจัดหาไปให้นะครับ <laughs> ดูครับ วันนี้ลีลาเฉลยเท่าไหร่ครับ เจ้าของ
แปดแปดเก้าตัวแล้ว
แปดเก้าตัวไอ้ทั้งสองเลยใช่ไหมครับ แปดเก้าตัวทั้งสองอาจจะแต่นกเพิ่งจะเล่นนะครับแต่อายุมันได้ครับ อายุมันได้อายุสามปีขึ้นไปนะครับอืม อ่านี่ครับอันนี้ ชมดูครับ โอ้ตัวนี้ดุครับตัวกรงสี่เหลี่ยมนี่ดุมาก อืม อืมอืม เนี่ยครับ ชมครับ อ่าดูดูครับตัวไหนตัวกรงใหญ่กรงสี่เหลี่ยมดุมากนะครับ จะฆ่าอย่างเดียวนะครับเดินหน้าฆ่าอย่างเดียว อ่า อ่าครับ เดี๋ยวสู้สักหน่อยก็จะออกไปคูนะครับ นะครับ อ่ามาครับ อืม อ่าคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้หน่อยนะครับสวัสดีครับ